สบายดีเด้อสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เบิ่งตาอยากนอนแล้ว เบิ่ง พ่อไปเบิ่งเตะบอลมา เสีย <laughs> ลาเหลีย Win or no win?
No, one one.
ชนะ เอ้ยเสมอหนึ่งหนึ่ง มากินข้าวนำกันพ่อแม่พี่น้อง ตีหนึ่งแล้ว กินแฮมเด้อ อันนี้เนื้อหมู สุกแล้วเด้อพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าลูกชายก็กิน อันนี้เป็นแฮม โตริโซ คล้ายๆแผ่นกุนเชียงนะพ่อแม่พี่น้อง อันนี้จะเป็นอัน Ese para de vapor, ¿no? Subir vapor, ok. Ese qué?
Choricero también.
Eh, no, eh, no, eh, no. เนื้อหมูแต่ว่า pero qué, pero qué para pongo con mucho tiempo con de fuego por ahí. ประมาณว่าอันจักสิว่าจั่งใดเนาะพ่อแม่พี่น้อง เว้าบ่ออกสิเว้าแล้วก็ได้ ประมาณว่าอันเขาเจ้าเอาลมควันหั้นนะหมักด้วยหมักด้วยไฟหั้นนะจักสิว่าจั่งใดเฮ้อเคยเว้าไปละเทื่อหนึ่งหลายเทื่อแล้วล่ะไปบ่แม่นเทื่อเดียว แจ่วปลาแดก ประมาณว่าอันเอาหมักใส่ความร้อนใส่ไฟควันไฟหั้นนะว่าซั่นซะ แต่ข้อยฮ้องกุนเชียง เป็นหยังข้อยฮ้องกุนเชียง กุนเชียง Special มันคล้ายๆกับอันกุนเชียง แต่ว่าอันนี้จะออกเค็มๆหน่อยนึง แต่ว่าบ่เค็มหลายเด้เค็มธรรมดา กินกับข้าวนี่แซ่บพ่อแม่พี่น้อง กินกับแจ่วปลาแดกนี่เข้ากันแซ่บแซ่บใส่มือแล้วเด้ออันนี้ไปเมืองไทยก็เห็น โลตัสนะมี เอ้ยบิ๊กซีสนอกบิ๊กซีเพราะว่าไปเห็นอันเขาเจ้าขาย กินยามใดก็แซ่บพ่อแม่พี่น้อง กินแจ่วปลาแดก แต่ว่าผัวนี่กินกับขนมปังนะผัวเนี่ยแต่ว่าจะบ่กินแล้วได้ Fantastiskt ay comer เลย Mañana compa. บอกผัวว่าสามอันค่อยกินหมดซะมื้อซื้อใหม่ แล้วก็จะมีอีกแบบนึง แบบที่แบบว่า หญ้าทอดใส่อันไข่อะนะ คล้ายๆกันนี่แหละ อีกหนึ่งนาทีตีหนึ่ง แต่ว่าผัวมื้อนี้ไปเบิ่งบอลได้เพราะว่าหยัง มื้อวันหยุดเพิ่นเพิ่นก็เลยไปเบิ่งได้ หลายคนทางนี้ จะให้กินเป็นของว่างกับขนมปัง ให้กินตอนใดวะติเวลาไปอัน ไปหาลูกจากโรงเรียนเนาะ เขาเจ้าจะใส่ขนมปังให้ลูกกิน แจ่วปลาแดกนี่ก็แซ่บแซ่บ บ่ตายย้อนแจ่วปลาแดก ข้าวไม่น้อย ข้าวหมดเหลือซ้ำนี้ แต่ว่าก็ดีแล้วล่ะ หมดซะเพราะว่าหยัง Queremos finish eh?
Bueno, espérate. Las galletas de chocolate, ¿dónde están?
¿Mm?
Galletas de chocolate, ¿dónde están? Una se ha comido.
¿Qué?
Galletas.
Ay.
Eh, luego lo va a tomar.
¿Dónde?
Que no sé dónde están, galletas.
เด็กคนนี้มาถามกินขนมพวกนี้ก็ได้ กินเมียบ่ได้บ่
Va a tomar, va a tomar leche.
กินขนมว่ะใช่อยากกินขนม กินขนมมีช็อกโกแลตพุ่นใด เด็กปานเนี่ย อืม เรียบร้อยพ่อแม่พี่น้อง อิ่มแล้วเปลี่ยนเสื้อผ้านอนแล้ว เพราะว่าชุดนี้เหม็นแล้วกับข้าวบ่บ่บ่นอนชุดนี้ได้ไปเปลี่ยนแล้ว ไปแล้วพ่อแม่พี่น้องขอลากันก่อนเด้อเช่นเก่าเช่นเคย ผู้ใดมักก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ข้อยเด้อเพื่อว่าจะได้มีคลิปดีๆให้พี่ให้น้องได้เบิ่งกันต่อไปเนาะ บ๊ายบายสบายดีเด้อ บ๊ายบาย ผู้บ่าว โอ้บ๊ายบาย บ๊ายบายเด้อ